สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนะคะ ครูแอมในรายวิชาเทคโนโลยีนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เราจะเรียนด้วยกันนะคะ มีหนังสือ 2 เล่มนะคะ ในเทอมนี้ที่เราจะใช้นั่นก็คือหนังสือเล่มสีแดงนะคะ กับแบบฝึกหัดเล่มนี้นั่นเองนะคะ ใครที่ได้หนังสือไปแล้วอาจจะได้แค่เล่มนี้เล่มเดียวเนาะเล่มนี้ยังไม่ได้ก็มารับได้ที่โรงเรียนนะคะ เป็นหนังสือเพิ่มเติมเพราะว่าหนังสือเพิ่งมา สัปดาห์นี้นะคะ เราอาจจะยังไม่ได้ใช้แบบฝึกหัดอันนี้ แต่เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำในสมุดก็ได้นะคะทำในกระดาษ A4 ก็ได้ ถ้าใครไม่มี เดี๋ยวเรามาดูการเรียนการสอนในรายวิชานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เรียนไปพร้อมๆกับสื่อการเรียนการสอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 1 เรื่องปัดกวาดเช็ดถูจัดตู้จัดโต๊ะ ซึ่งในระหว่างเรียนนะครับในช่วงที่มีการทำกิจกรรมนะครับครูก็จะมีปุ่มให้นักเรียนได้กดนะครับอยู่ 2 ปุ่มก็คือปุ่มกดพักกับปุ่มกดเล่นต่อนะครับสำหรับปุ่มกดพักใช้สำหรับกดหยุดคลิปเพื่อทำกิจกรรม และเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จนะครับให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ประกอบด้วย 1. จัดลำดับขั้นตอนในการทำงาน 2. เปรียบเทียบผลจากการจัดลำดับขั้นตอนการทำงานในแบบต่างๆ ว่ามีผลลัพธ์ต่างกันอย่างไร นะครับ ตอนนี้เราไปดูกิจกรรมสำรวจความรู้กันดีกว่านะครับนักเรียน กิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนกิจกรรมแรก ให้นักเรียนช่วยเรียงลำดับขั้นตอนการสวมถุงเท้าและรองเท้าที่ถูกต้องนะครับ นักเรียนสามารถที่จะเรียงตามที่นักเรียนเนี่ยเคยปฏิบัติเป็นประจำก็ได้นะครับ ก็คือนักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยนักเรียนมีวิธีการสวมถุงเท้าและรองเท้านะครับ มาโรงเรียนอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ให้นักเรียนกดปุ่มหยุดคลิปเพื่อทำกิจกรรมเรียงลำดับขั้นตอนการสวมถุงเท้าและรองเท้าพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับนักเรียนคงทำเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการสวมถุงเท้าและรองเท้าที่ถูกต้องไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ ครับนักเรียนสำหรับขั้นแรกเลยนะครับเราต้องทำการ เตรียมถุงเท้าและรองเท้านะครับขั้นตอนที่2นะครับก็คือสวมถุงเท้านะครับขั้นตอนที่3สวมรองเท้า และขั้นตอนที่4คือ ผูกเชือกรองเท้าเป็นไงครับนักเรียนทำถูกกันทุกคนใช่ไหมครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับนักเรียน ครับนักเรียนสำหรับขั้นตอนการสวมถุงเท้าและรองเท้ามีขั้นตอนที่สามารถสลับกันได้นะครับก็คือ เราอาจจะสวมรองเท้าแล้วผูกเชือกรองเท้าหรืออาจจะผูกเชือกรองเท้าก่อนจะสวมรองเท้าก็ได้แต่ถ้าเราพิจารณาจากภาพในโจทย์เราจะสลับขั้นตอนไม่ได้เพราะว่าภาพที่สวมรองเท้าเชือกรองเท้ายังไม่ได้ถูกผูกนั่นเองนะครับนักเรียนตอนนี้นะครับเราไปดูกิจกรรมสำรวจความรู้กิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนกิจกรรมนี้นะครับเป็นการเรียงขั้นตอนการซักผ้านะครับนักเรียนทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกันเลยนะครับ ทำเสร็จกันแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าขั้นตอนการซักผ้าที่ถูกต้องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเติมน้ำใส่กระมังขั้นตอนที่2นะครับใส่ผงซักฟอกขั้นตอนที่3คือใส่ผ้าลงในกระมังขั้นตอนที่4นะครับก็คือขยี้ผ้าขั้นตอนที่5นะครับบิดผ้าและขั้นตอนที่6คือนำผ้าไปตากนะครับ นักเรียนครับเช่นเดียวกันครับนักเรียนจะสามารถสลับขั้นตอนการซักผ้าในขั้นตอนใดได้บ้าง ใช่แล้วครับนักเรียนเราสามารถที่สลับขั้นตอนการซักผ้าได้นะครับแต่จะมีขั้นตอนไหนบ้างเราไปดูกันนะครับก็คือขั้นตอนที่เราเติมน้ำใส่กระมังกับการใส่ผงซักฟอกเนี่ยเราสามารถที่จะสลับกันได้และก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือขั้นตอนที่เราใส่ผ้าลงในกระมังเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ผ้าลงในกระมังก่อนที่เราจะเติมน้ำหรือใส่ผงซักฟอกก็ได้ใช่ไหมครับนักเรียนและนอกจากนี้เราไม่สามารถที่จะสลับขั้นตอนไหนได้อีกเลยนะครับ เพราะถ้าเราสลับจะทำให้การซักผ้าของเราเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จ นะครับ นักเรียนครับนักเรียนเคยช่วยผู้ปกครองทำความสะอาดบ้านไหมครับแล้วนักเรียนมีวิธีการทำความสะอาดบ้านอย่างไร นักเรียนทำความสะอาดบ้านเหมือนโป้งกับก้อยที่เห็นในภาพไหมครับ โป้งกับก้อยนะครับมีวิธีการทำความสะอาดบ้านก็คือกวาดก่อนนะครับกวาดพื้นก่อนกวาดเสร็จแล้วก็ถูนะครับพอกวาดถูเสร็จแล้วทำอะไรครับกวาดหยากไย่เห็นไหมครับนักเรียนกวาดกวาดกวาดเสร็จแล้วเพดานเกลี้ยงเลยนะครับเพดานเกลี้ยงแล้วนะครับแต่ พื้นเต็มไปด้วยเศษฝุ่นเศษหยากไย่ที่มันร่วงจากด้านบนลงด้านล่างนะครับทำให้โป้งกับก้อยนะครับต้องกวาด ถู อีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะครับและทำให้ต้องเสียเวลาเหนื่อยนะครับนักเรียนจะเห็นว่า ถ้าเราทำอย่างเป็นขั้นตอนนะครับเราจะประหยัดเวลาไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนแบบโป้งและก้อยด้วยนะครับทีนี้เราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับก็คือขั้นตอนการถูบ้านของโป้งนะครับ โป้งเนี่ยนะครับทำการถูบ้านอย่างเป็นขั้นตอนเลยนะครับก็คือถูไปตามไม้กระดานทีละแผ่นนะครับก็คือไล่จากบนลงล่างนะครับแล้วก็จากซ้ายไปขวาและทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนสำเร็จนะครับเราจะเห็นว่าการทำงานอย่างของโป้งเนี่ยนะครับเราจะไม่ถูพื้นที่ซ้ำเดิมนะครับเราจะทำงานอย่างเป็นขั้นตอนแล้วก็ประหยัดเวลาไม่ทำงานซ้ำซ้อนด้วยเรียนครับตอนนี้นักเรียนช่วยโป้งกับก้อยหน่อยนะครับเพราะโป้งกับก้อยอยากช่วยคุณแม่ย้ายตู้จากห้องเก็บของไปห้องนั่งเล่น โดยแม่เนี่ยมีตัวช่วยให้คือหุ่นยนต์เคลื่อนย้ายสิ่งของที่ชื่อว่าน้องอึดนะครับแต่หุ่นยนต์น้องอึดเนี่ยเป็นหุ่นยนต์รุ่นประหยัด จึงเคลื่อนที่ได้เพียงเดินหน้าถอยหลังเดินซ้ายเดินขวาได้เท่านั้นจะหมุนซ้ายหมุนขวาหรือทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะน้องอึดเป็นหุ่นยนต์รุ่นประหยัดเรามาดูแผนผังที่แม่ต้องการให้โป้งกับก้อยย้ายตู้จากห้องเก็บของไปห้องนั่งเล่นกันเลยนะครับ สำหรับ แผนผังที่แม่ต้องการย้ายนะครับตู้จากห้องเก็บของไปห้องนั่งเล่นนะครับโดยที่โป้งกับก้อยเนี่ยบอกแม่ว่าจะใช้ตัวต่อ แทนตู้สีต่างๆนะครับ แล้วก็โป้งกับก้อยเนี่ยเริ่มวางแผนนะครับตามแผนผังของแม่นะครับทีนี้มันมีวิธีอย่างไรบ้างที่โป้งกับก้อยย้ายนะครับเรียนครับมาดูแผนการย้ายตู้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับโป้งกับก้อยเนี่ยจะย้ายตู้ใบที่3นะครับย้ายตู้ใบที่3ก่อนนะครับโดยเลื่อนตู้ใบที่3ลงมาด้านล่างนะครับเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนไปด้านขวา นะครับเลื่อนไปด้านขวาเสร็จเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านขวาอีก1ครั้งนะครับเสร็จแล้ว นะครับก็เลื่อนตู้ใบที่2ลงมานะครับแล้วก็เลื่อนไปทางขวาเลื่อนขึ้นด้านบนแล้วก็เลื่อนไปทางขวาอีก1ครั้งนะครับ นะครับเด็กๆเหลือตู้อีกเพียง1ใบเท่านั้นเองนะครับทีนี้ไปดูต่อเลยนะครับว่า จะไปได้ไหม โอ้ ไม่ได้ครับเด็กๆโป้งกับก้อยเนี่ยย้ายตู้ใบที่1สีชมพูเข้าห้องนั่งเล่นไม่ได้ครับนักเรียน แล้วจะทำยังไงดีนะ นักเรียนครับนักเรียนช่วยโป้งกับก้อยคิดหน่อยนะครับว่าเราจะมีวิธีการย้ายตู้หรือต้องแก้ไขอย่างไรดีครับนักเรียน ช่วยกันคิดหน่อยนะครับ เสียงใครเดินมา อ๋อคุณแม่ของโป้งนั่นเอง แม่ของโป้งเดินมานะครับแม่ก็ถามโป้งว่าโป้งเกิดอะไรขึ้นลูก โป้งจึงเล่าให้แม่ฟังว่าแม่ครับเราย้ายตู้กันแล้วแต่เหลือตู้สีชมพูย้ายไม่ได้ครับแม่พอเล่าเสร็จแล้วนะครับแม่ก็บอกว่าโป้งกับก้อยเนี่ยต้องลองวางแผนการย้ายตู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อแม่พูดจบนะครับโป้งกับก้อยก็ลงมือวางแผนเราไปดูวิธีการย้ายตู้แบบที่2กันเลยนะครับที่โป้งกับก้อยได้วางแผน นะครับขั้นแรกเลยย้ายตู้ใบที่3ไปก่อนเช่นเคยครับก็คือเลื่อนลงไปขวาเลื่อนขึ้นไปขวานะครับเสร็จแล้ว เปลี่ยนใหม่จากตู้ใบที่2เอาตู้ใบที่1ไปก่อนครับนักเรียนก็คือเลื่อนลงไปขวาเลื่อนลงไปขวาเลื่อนขึ้นไปขวาก็คือเอาตู้ที่1เข้าไปอยู่ด้านในสุดก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนตู้ใบที่2นะครับเลื่อนลงเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนขวาอีก1ครั้ง แล้วก็สำเร็จ เป็นไงครับเด็กๆจะเห็นว่าโป้งกับก้อยเนี่ยวางแผนครั้งที่2เป็นผลสำเร็จนักเรียนครับจากการวางแผนขั้นตอนการย้ายตู้ของโป้งกับก้อยนักเรียนจะเห็นว่าการวางแผนทำให้เรามองเห็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นโดยการที่เราลำดับขั้นตอนในการทำงานที่ต่างกันจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันและการวางแผนจะสามารถลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและแก้ไขปัญหาได้สำเร็จตามที่เราต้องการ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับกิจกรรมที่เราได้ทำไปในเรื่องของการย้ายตู้จากห้องเก็บของไปห้องนั่งเล่นของโป้งและก้อยซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าการแก้ปัญหาของโป้งและก้อยเนี่ยเมื่อเรียงลำดับขั้นตอนที่แตกต่างกันเราจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันด้วยนะครับสำหรับการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเนี่ยครูก็ยังมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับส่วนจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในคาบที่1นะคะวันนี้จะให้นักเรียนดูแค่ในส่วนนี้ก่อนนะคะสิ้นสุดที่หน้าที่19นะคะระหว่างที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือและดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ที่คุณครูเลือกคลิปวิดีโอมาให้ดูเนี่ยเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เห็นกระบวนการทำงานของการจัดลำดับขั้นตอนได้อย่างครบถ้วนนะคะเห็นออกมาเป็นรูปภาพได้ชัดเจนมากกว่านั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปไม่เข้าใจมาดูในหนังสืออีกทีนึงก็ได้นะคะเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดลำดับขั้นตอนการแสดงงานเป็นขั้นตอนการวางแผนนะคะนักเรียนจะได้เห็นไปตามคลิปวิดีโอแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์แรกที่เราเจอกันนะคะวันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะอยู่ด้วยกัน1ข้อง่ายนิดเดียวเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนดูแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะแบบทดสอบก็จะบอกว่าให้นักเรียนบอกขั้นตอนการมาโรงเรียนโดยแสดงลำดับขั้นตอนลงในสมุดปกอ่อนนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่าง ก่อนทำงานทุกครั้งนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ระบุวันที่เรียนออนไลน์นะคะเขียนโจทย์ลงมาและนักเรียนก็เขียนเลยค่ะข้อที่1นักเรียนทำอะไรอาจจะตื่นนอนใช่ไหมคะ2ทำอะไร3 4 5 6ลำดับลงมาได้เลยนะคะบางคนก็อาจจะมีขั้นตอนการมาโรงเรียนแค่5บางคน6 10 11 12ครูไม่ว่าเลยนะคะแล้วแต่เลยเพราะว่าการลำดับขั้นตอนของแต่ละคนไม่เหมือนกันวิธีการมาโรงเรียนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอยากเห็นการแสดงลำดับขั้นตอนของนักเรียนก่อนเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนลงในสมุดก็ได้ในกระดาษก็ได้นะคะส่งช่องทางไหนช่องทางนี้เลยนะคะใครที่สงสัยอยากติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะคะส่งงานได้ที่ LINE Official นะคะเท่านั้นไม่แอดไลน์ส่วนตัวนะคะเพราะว่าครูจะไม่ทราบว่านักเรียนเป็นใครชื่ออะไรให้นักเรียนเข้ามาที่ LINE Official ของครูเท่านั้นตาม LINE แอดนี้เลยนะคะถ้าแอดไม่ได้นะคะเดี๋ยวครูจะแนบ QR code ลงไปในคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งนะคะเวลาที่ครูส่งคลิปคุณครูก็จะส่ง QR code ลงไปด้วยก็ให้นักเรียนสแกน QR code เข้าไปในกลุ่มแล้วก็ให้ระบุตัวตนว่านักเรียนเป็นใครชื่ออะไรชั้นอะไรเลขที่อะไรนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะไปตรวจอีกทีหนึ่ง ทุกครั้งที่ตรวจนะคะคุณครูจะ เช็คไปด้วยว่านักเรียนได้มาเรียนหรือเปล่าแล้วก็ให้นักเรียนเก็บงานไว้ทุกครั้งเปิดเรียนมาเดี๋ยวเราจะมาเจอกันแล้วก็ส่งงานให้กับคุณครูเป็นการเก็บคะแนนด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์แรกพอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย